แขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นนักร้องดังยุค 90 นะคะ
ค่ะ
หลายๆคนจะรู้จักนะคะ พี่พานภาดานะคะ หรือว่าหลาย ๆ ท่านจะรู้จักในนามคุณสายสุนีย์สุขกฤต
ครับ
มาในเพลงกลับมารักกัน
อืม
อืม
จำได้ไหม
เพลงละครดังมาก
ครับ
ต้นเหตุคือฉัน
เออ
ที่ทำให้เธอ
เอ๊ะ แต่พี่สายสุนีเขาไม่ได้คีย์นี้นะ
ไม่ใช่คีย์นี้เพราะว่าอันนี้หนูร้องหลบลิขสิทธิ์
อ๋อจ้ะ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 
หลบไปไกลมาก
ผมไปไกล
<laughs>
พี่พาบอกว่าน้องคะอย่าร้องเพลงพี่อย่างนี้ รวมถึง I Will Survive เวอร์ชันอีสาน
ครับ
เออ
มีให้ดูไหมฮะ มีให้ดูไหมมีดูไหม
อ่ะมี
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
แบบนึกถึงตอนเรา
เออ
เป็นไงล่ะ
เป็นวัยรุ่นเลยอะ เมื่อก่อนพี่ทำค่ายเนี่ยต้องจบด้วยเพลงชาติ
<laughs>
เดี๋ยวทำค่ายอะไร
เพลงนี้ ค่ายภาษาอังกฤษค่ายแบบไปทำค่ายต้องเพลงของพี่สายสุ
หุยทำไมอ่ะ
เอ
นี
ถึงจะจบได้ทำไมนุ้ยจบด้วยพวกเราเรามาชุมนุม
อ
มันต้องอินเตอร์นิดนึ
คนละแบบคนละแบบ
ต้องอินเตอร์ต้อง
ง
dance จากกันด้วยรอยยิ้ม
ค่ายภาษาอังกฤษค่ายภาษา
เออ
อ๋อค่ายภาษาอังกฤษ
อังกฤษ ต้องเพลงนี้อ่ะ
ว่าเราค่ายภาษาไทย
ของเราค่ายอะไร
ภาษาไทย อนุรักษ์
เออเออ
วัฒนธรรม
เออ
พวกเราเรามาชุมนุมอย่าเสียเวลาดีกว่า
เออเออ
จ้า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เห็นพลังเสียงพี่เขาไหม
ครับ
เออ
แต่ว่าไม่นานมานี้เพิ่งทราบข่าวว่าคุณพี่เขาป่วยเป็นโรคสมองน้อยฝ่อ
ค่ะ
อืม
ซึ่งทำให้เอาจริงๆอาชีพของพี่เขาการร้องเพลงและความสุขที่พี่เขาส่งมาให้พวกเราทุกๆคนต้องจบลงเท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่เขาเนี่ยยังต้องประสบกับการใช้ชีวิตประจำวันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่อาจจะเดินไม่ตรงแล้วบางทีเวลาพูดคุยอย่างเงี้ยหรือว่าคนเยอะๆอย่างเงี้ยพี่เขาอาจจะมีการแบบมึนศีรษะได้
อืมอืม ครับ
เรามาพูดคุยเรื่องนี้กับพี่พาเลยดีกว่านะคะพี่พาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
พี่พาอยากรู้โรคที่พี่พาเป็นนี่คือโรคสมองน้อย
ะ สวัสดี ใช่
ฝ่อ
ใช่
อืม
เกิดจากอะไรคะ
เกิดจากกรรมพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
คือโรคนี้ เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นี่จะสมองใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
หรือที่
สมองน้อยอยู่ตรงไหน
สมองน้อยจะอยู่ตรงนี้ค่ะท้ายทอย
ข้างหลังนะฮะ
ตรงนี้
แถว
ใช่
ท้ายทอยอยู่
ท้ายทอยเหรอคะพี่
อ่า
ใกล้ๆก้านสมองเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใกล้ๆใช่
อ๋
อ่า
แล้วก็สมองใหญ่จะคุมเรื่องการความจำการคิดการตัดสิน
อ
ตัดสินใจ
ใจใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่สมองน้อยเนี่ยจะคุมเรื่องการพูดการเดิน
เนี่ยอย่างเงี้ย
การทรงตัว
อ๋อ
ขออนุญาตนะพี่พาเนี่ยการพูดของพี่พาก็จะไม่เหมือน
ใช่
ไม่เหมือนเดิม
ปกติแล้ว
ไม่เหมือนเดิม
อืมอืม
จะเหมือนแบบว่าเหมือนกับแข็งๆเหมือนกับเราควบคุมไม่ได้
อืม มันพูดไม่ค่อยออก
อ๋อพูดไม่ค่อยออก
พูดไม่ได้
เออ
แต่เราเนี่ยคิดอะไรเนี่ยรวดเร็วเลยแต่ว่าประมวลผลออกมาเป็น
ได้ พี่ยังขับรถอยู่เลยอ่ะ
ฮะอ๋อ
อ๋อ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่เกี่ยวกันเกี่ยวกับแค่การสื่อสาร
ไม่เกี่ยว สื่อสารการทรงตัวการยืนการเดินเนี่ยค่ะ
กับ การทรงตัว อ๋
อ๋อ
มันจะมีชื่อมันชื่อคือสกาใช่ไหมไอ้สองตัวแรกคือเกี่ยวกับสมองแ
อ อือฮึ อ๋อฮะ
ครับ
ต่ตัวสุดท้ายคือ A เนี่ยคือ ataxia
อ่าฮะ
อืม
คือตาก็จะไม่ คือจะไม่สหการมันจะไม่ลงกันนะคะตาก็จะไปทางแขนไปทางขาไปทางอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ไปคนละที่คนละทางแต่แปลว่า
ใช่ คุมยาก
ในครอบครัวของพี่พาเนี่ยเคยมีคนเป็นแบบนี้
คุณแม่เป็น
อ๋อคุณแม่เป็น
คุณแม่เป็น
ใช่
แล้วคุณแม่อาการเหมือนพี่พาไหมคะ
อืม
คล้ายกัน
คล้ายกัน
แต่แม่ดีกว่าคุณหมอบอกว่าลูกสาวจะแย่กว่าลูก
อ๋อ
กว่าคุณแม่
แย่กว่าแม่
เพราะอะไร
ใช่
อ๋อ
ไหมคะขออนุญาตถาม
ก็ ถ้าบอกเป็นธรรมดาของโลก
เป็นธรรมดาของโรคนี้ที่ถ่ายทอดมาทางกรรมพันธุ์
ค่ะ ใช่
ทาง
ใช่
อืมอืม
พันธุกรรม
อืม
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 มันป้องกันได้ไหมคะพี่
แล้ว
ถ้ารู้ว่าใครเป็นมีโอกาสจะเป็นไปตรวจ
อืม
ค่ะ
ก็จะแบบการทำตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าจะลูกหลานที่จะเกิดก็จะมีการแยกใครแยกอะไรที่แบบว่า
แยกตัวโครโมโซมนี้ออกไป
อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
แต่ว่าเหตุการณ์มาถึงที่พอเรารู้ได้ไงว่าเราป่วยคะ
ก็มันคล้ายบ้านหมุนนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะให้
อ๋อ
คนที่ได้ฟังได้บอกเอ๊ะฉันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ให้ลองสังเกตตัวเองเนาะอืม
เรา ให้สังเกตเองว่าเราคล้ายบ้านหมุนมึนหัวมากอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อือฮึ
แล้วบางครั้งมันเหมือนจะหมดลมจะหมดแรงหมดลมไปเลย
หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเวลาบ้านหมุนนึกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
เออ
ใช่
เนาะ
ค่ะ
พี่เกือบไปหาตาหูตาคอจมูกแล้ว
หูคอจมูกใช่ไหมคะ
อา
ใช่ แล้วแต่เอ๊ะ แวะไปนูโรหน่อยดีกว่า
อ๋
อา
ก็เลยแวะเข้าจุฬาไป
ระบบประสาท
อืม
อ
ใช่
ก็
หมอบอก มาถูกที่แล้วสมองฝ่อ
อา อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ้อๆ
แล้ว ก็อาการก็คือมาเรื่อยๆจากปวดหัว
ใช่
ก็เริ่มมาเรื่อย
คือมัน ใช่มันแล้วโรคเนี้ยมันคือไม่หาย
ๆค่ะ
มันจะแย่ลงเร็วหรือช้าอยู่ที่
สุขภาพของเรา
ใช่มั้ง
อื
หรือ
อืม
ม
บางคนก็บอกว่าอยู่ที่ดวง
อยู่ที่ดวงด้วย
อ๋อ
<chuckles> แต่ว่าพี่ว่ามันก็น่าจะอยู่ที่เราดูแลตัวเองแหละ
อา ครับ
เนาะ แล้วการแล้ววันหนึ่งที่เรารู้ว่าเราร้องเพลงไม่ได้ล่ะคะ
อืม
มันก็เศร้าเนาะแต่ก็อยู่กับมันมาพักหนึ่งแล้วก็ทำใจได้แล้ว
อืม ครับ
แต่อย่างเวลาที่จุฬาเนี่ยนั่งอยู่แล้วก็
อืม
น้ำตาไหลเองอะไรเงี้ย
อ้อๆ
อย่างเมื่อตะกี้เราเห็นว่าภาพเราเคยแบบ
ใช
สร้างความสุขร้องเพลงพลังเสียง
่ ใช่แล้ว
เพราะว่าพี่พาเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องแบบว่ากวาดรางวัลมาเยอะเหมือนกันเนาะ
นี่ๆ
อืม
แล้วก็แบบพลังเสียงแบบ ใครก็ต้านไม่ได้เหมือนกันนะเป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วอย่างภาพเมื่อสักครู่นี้ต้องแบบ
เออ
ไม่ได้แล้ว ตามทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อืมๆ
เราดูแลใจเรายังไงพี่พา
อื
ขออนุญาตถาม
ม เราก็ปรับตัวเราก็แบบว่าใช้ อย่าทำตาอย่างนี้สิ <laughs> คนดี
<laughs>
ก็ใช้ธรรมะในการเยียวยาจิตใจนะคะหนึ่งเราก็ต้องยอมรับมันก็ต้องทำอะไรไม่ดีมาแหละมันเป็นกรรมใช่
อา อืม
พันธุกรรมคือกรรมทำให้เราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ก็ยอมรับมันแล้วก็
อือฮึ
แล้วก็ <chuckles> ทำดีทุกทางเพราะ
ค่ะ
อืม
เราไม่รู้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่
ครับ
ค่ะ อันนี้พี่พาป่วยหรือว่ารู้ว่ามีอาการนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
อืม
ประมาณ2 ปีอะ
2 ปีที่อยู่กับโรคนี้แล้วก็ยอมรับมัน
2 ปี
อืม
ใช่ แล้วเราก็
อืม
ทำดีทุกทาง
อือฮึ ในใจพี่
ค่ะ
ทางฐานศีลภาวนาเอาให้หมด
พาตอน อ๋อ
อืมอืม
อย่างเงี้ย
ในใจพี่พาตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกว่า มันเกี่ยวกับอาการป่วยเหรอ พี่เริ่มปรับตัวได้แล้ว แล้วก็กำลังจะดำเนินชีวิตต่อไปอะไร
อะฮะ อ
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆ
า อืม
เหมือนเสื้อที่พี่ใส่มาวันนี้ดีที่สุด
ทำไม
ถูกไหมคะ
เพราะเราไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
อ
อืมอื
อืม
า
มๆๆ
เก่งมากเข้มแข็งมากนะ
จริง
ครับ
อืม
ค่ะ
พี่พาก็สู้มากเลยเนาะใช่ไหม
ค่ะสู้ๆ
สู้ในทุกๆวันถูกไหมคะ
ทุก
การสู้ของเรานี่มันหนักหนาแค่ไหนคะเล่าให้นุ้ยฟังหน่อย
คือ เราต้องฝึกวินัย เพราะเวลาเราร้องเพลงเนี่ย
อืม ค่ะ
เหมือนอารมณ์อะ
ค่ะ
แต่มันไม่ค่อยมีวินัยอะ
อืม
อ๋อ
แล้วพอเราร้องเพลงไม่ได้แล้วอะ
ค่ะ
เราต้องดำเนินชีวิตในทางโลกอย่างไร
อืม
ทำไมเราจะเป็นคนสำเร็จ1 ปีมาแล้วนะคะจะครบปีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะที่ป่วยที่รู้ว่าตัวเองเป็น
ที่พี่ตื่นมาแล้วก็ ฟังพอดแคสต์ทุกวัน
อื
อืม
ออกกำลังกายมีวินัยกับมันทุกวันออกกำลังกายให้ทุกวัน
ม ค่ะ อือฮึ
หาทางว่าเราจะทำอะไรที่จะดำเนินชีวิตต่อไปหากเรายังไม่ตาย
อ
อือฮึ
เราก็ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะ
า
ดำรงชีพต่อไปเอาอาชีพไหนดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ที่เหมาะกับเราซึ่งแบบ
อ๋อ
เราอาจจะไปทำใช้แรงไม่ได้แล้ว
อืม
เราอาจจะ
ค่ะ
ก็เลยหาอาชีพหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเพิ่งมาเจอ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับการขายออนไลน์
อ๋
อ๋อ
ใน Marketplace อย่างเงี้ยค่ะ
อ อ๋อ
ครับ
แล้วก็โทรไปหาพี่วิน
อืม ค่ะ
อืม
วีรชัย
อ
ค่ะ
มันก็เลยเข้าเรื่องคอนเสิร์ต
า อ
อ๋อ <chuckles>
ก็เลยมีเพื่อนๆพี่วินวีรชัยก็เลยเป็นต้น
า
ตอต้นโผจัด
ครับ
อือฮึ
คอนเสิร์ตให้แล้วก็เพื่อนๆมากันเพียบเลย
นี
อาเพราะว่าวันที่พี่พาป่วยเนี่ยวันที่พี่พาร้องเพลงไม่ได้พี่พาบอกว่าเหมือนเพื่อนสนิทตายไปเลย
นักร้อง่เก๋ๆมาเพียบ ใช่มันก็
อืม
บางทีเราก็รู้สึกเหมือนกับไม่มีใครอะไรอย่างเงี้
มัน
ค่ะ
ยใช่ไหม
โหวงๆในใจเนาะอืม
อืม
อ่าฮะ
แต่พอโทรหาพี่วินปุ๊บเรากลับได้เพื่อนกลับมาเพียบเลย
บอกเฮ้ยไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยเรามีใค
อา
<chuckles>
ร
อาๆ
เห็นเราด้วยเหรอ
อ๋อ
อย่างก่อนหน้านี้เราไปปฏิบัติธรรมหลวงพ่อบอกว่า วัดเขาวงนะ
ค่ะ
หลวงพ่อหลวงตาวัชรชัยท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ต้นไม้ที่ไม่มีผลเนี่ย กับต้นไม้มีผลอันไหนจะเละอัน ถ้าไม่มีใครใส่ใจมันก็จะไม่เละเหมือนต้นที่มีผลใช่ไหม
อ๋อ
ก็ดีเหมือนกันแฮะมันไม่มีใครใส่ใจเราอะไร
อืม
อ
อย่างเงี้ย
อื
ื
อืม
แต่ไม่
แล้วพอทางคอนเสิร์ตเฮ้ยมีคนสนใจแล้ว
<chuckles>
อืม
ก็เป็นกำลังใจที่ดี
ก็เป็นกำลังใจที่ดีจาก
ส่งกลับมาหาพี่พา
เดินไม่ไหว
ครับ
รู้สึกเหมือนจะบินได้
ค่ะ
อ่าแรงมัน่มาเลยนะ
นี
ค่ะ
จิตสังกายได้นะเพราะ
แรงมาก
อ่า
ฉะนั้นเดี๋ยวเชิญโต๊ะโผในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้มาคุยดีกว่าพี่วินเชิญค่ะ
ค่ะพี่วินวีรั
คร บ
พี่วินวีรชัย
ชัย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับเชิญครับ
เชิญค่ะพี่วินจริงๆเนี่ยเป็นผู้คร่ำหวอดในการแบบว่าจัดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอ
เชิญค่ะ
ครับ
ยู่ในวงการบันเทิงเราอยู่แล้ว
ก็เป็นนักร้องด้วยแหละครับ
แต่อยู่เบื้องหลังด้วยอยู่
ครับ
อ่
เบื้องหลังด้วยอยู่เบื้อง
ใช่
า
หน้าด้วยถูกไหม
ใช่น้องพานี่คือรู้สนิทกันนานมากจนมารู้ข่าวได้ไม่กี่วันนี้เองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันที่31พอรู้ข่าวเขาโทรมาปรึกษาพี่เกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์เขา
เรื่องอะไรฮะ
ออนไลน์
คือพาเนี่ยไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครไม่เคยขอยืมเงินใครเขาเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
ยิง
สู้มากแล้วจนวันหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเดี๋ยวพี่จะมีคอนเสิร์ตนะพามาเป็นแขกรับเชิญพี่นะ
เออเออเออ
ค่ะ
หนูยังร้องเพลงไม่ได้เลยค่ะบอกเอาแกเป็นอะไรยังว่าเขาเลยว่า
เออ
เออเออเออ
พูดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องอะไรเขาไปไปมาเขาบอกว่าหนูเป็นสมองฝ่ออ้าวไหนวิดีโอคอลคุยกันสิ
อ
เออ
ถึงได้รู้
ืม
พอรู้แล้วน้ำตาผมคลอ
นี่คนน้ำตาไหลแล้วก็คุยน้ำตาไหล
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นภาพผมยังคลอเลยนะว่า
ค่ะ
เออ
เขาคือความที่แบบว่า เขาโอเคมากอะแล้ววันนี้เขาร้องเพลงไม่ได้
อืม
ผมเสียใจมากคือเขาค
อืมื
อสุดยอดที่สุดแล้วอะ
ครับ
ผมเลยตัดสินใจว่าผมจัดงานให้เขา
อืม
ก็เลยมาเป็นวันอาทิตย์ที่ 28 นี้
ครับ
พอผมลงโซเชียลเนี่ยเกลดีล่าไ
ค่ะ
เออ
พพันนี
ค่ะ
ต้ามิสเตอร์ทีมคิงพิเชษนักร้องหลายคนแล้ว
โอ้โห
มาผมช่วยผมช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
และหลังจากนั้นผมก็บอกว่าใครจะจองบัตรเนี่ยนะเข้าบัญชีพาเลยเพราะว่า จากคนแบบอลังการงานสร้าง0 บาทอ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เขามีรายรับเข้ามาจากคนที่บริจาคเขามาแฟนเพลงเขาหรืออะไรครับผมดีใจมาก
อืม
ค่ะ
วันนี้ดีใจจริง
ขอบคุณคร
คือแสดงว่าพี่วินอ่ะเป็นเนี่ยคือความรู้สึกที่พรั่งพรูออกมาคือเพื่อนคนหนึ่งที่เห็นว่า
ับ
ก็30 กว่าปีอ่ะแล้วก็
อืม
คือ
ไม่ทราบข่าวเขาว่าเขาหนักขนาดนี้จนมาทราบข่าวใช่
เพิ่งจะมารู้เออ
2-3 วันนี้เองและทันทีที่ประกาศเนี่ย2
เออเออ
วันบัตรเต็ม
อื
นี
เออ่
ม
2 วันบัตรเต็มแล้วคนเขาก็แบบ
ค่ะ
เทใจมาให้พามากเลยวันนี้ดีใจขอบคุณแฟนเพลงพาขอบคุณเพื่อนฝูงทุกคนเลย
อืม แล้วพี่พาล่ะคะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โหทุกคนก็เป็นผู้มีพระคุณ ขึ้นท่านเป็นผู้มีพระคุณหมดเลย
คือเข้าใจไหมเขามีกำลังใจมากขึ้นจากเขาแบบอ้าวแกเอาอะไรกินอะไรใช้เนี่ย
<laughs>
อืม
เออ
อืม
ไม่มีอ๋อไม่มีแล้ว
อืม
อืม
แกทำอะไร
อืม
หนูก็อดอดไปจนผอมซีดแบบเนี้ย
อ
เออ
จากนักร้องอลังการไปประกวดงานต่าง
ื ม
เนี่ย
ประเทศอะไรได้รางวัลหมดวันหนึ่งเขาไม่มีอ่ะ
ค่ะ
คือพี่พาคือดีว่าของประเทศไทยคนหนึ่งเลยจริงๆ
มาก สุดยอด
ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับ
ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนก็ได้
อ่าใช
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันร้องเพ่ลงได้สุดอลังมากเลยอ่ะ
เออ
เราก็เลยแบบช่วยเขาวันที่20แล้วก็หลายคนอยากจะมาดูไม่มีที่นั่งแล้ว
ค่ะ
เออเปิดเพิ่มไหมฮะ
เดี๋ยวเผื่อโอกาส โอ้ยอันนั้นอนาคตนะอันนั้นอนาคต
<laughs>
พี่พาเป็นไงตอนนี้รู้สึกยังไงในใจบ้าง
จ๋า ก็ซึ้งใจ
มีอะไรอยากพูดกับพี่วินหน่อยไหมฮะ
เออใช่
ก็กราบขอบพระคุณพี่วินนะคะพี่วินเป็นผู้มีพระคุณมาก
เออ
ต่างคนต่างซึ้งกันนะ
ค่ะ
เออ
<laughs>
เนาะ
ครับ
แล้วความเป็นศิลปินด้วยกันเนี่ยจะยิ่งเข้าใจกันกับสิ่งที่พี่พาเจอ
เดี๋ยววันนั้นให้ร้องด้วยวันนั้นจะให้ร้องด้วย พอไหวไหมเนี่ยสักนิดนึงนะ
พี่พากลัวไหม
อะ
พี่พากลัวไหมที่จะต้องกลับไปร้องเพลง
เออ
เราไม่ได้แล้ว ก็คง ร้องนี่ขำๆ entertain ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เชื่อไหมเราเชื่อว่าถ้าพี่พาร้องคำแรกออกมาเมื่อไหร่ทั้งฮอลทุกคนที่อยู่บนเวทีจะช่วยพี่ร้อง
ใช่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 
พี่จะไม่ร้องคนเดียวแน่นอน
นะช่วย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ฉัน
ช่วยกัน
แน่นอน
ดีมากดีมาก
ร้อง
ใช่
นะคะ
วันนี้อาจจะเงินอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ว่ามันได้การเยียวยาไงมันได้เป็น
ค่ะ ก็อย่างที่พี่พาบอกว่าพอได้รู้ปุ๊บแล้วแบบเหมือนจะบินได้เลยกำลังใจ
มันมีน้ำใจ
อืม
สำคัญใช่ไหมพี่พา
ใช่ แล้วพี่จะแบบจดทุกรายการนะเวลาที่ใครโอนมา
ใช่
โอ้ค่ะ
ใช่
10 บาท
เออ
อืม
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเขาไม่ได้มีเยอะแต่เขา
ครับ
เออ
มีใจให้
โอ
ใช่
อืม
5 บาทยังมีเลย
้
พายุแบ่งอยู่ไปใช้โหแบบมันซึ้งมาก
อ่ะโอนมา
เออ
ค่ะ
ซึ้งมากใช่
เออเออ
มันเป็นกำลังใจสุดๆ
หนูต้องหายหนูต้องหายหนูต้องกลับมาร้องเพลงให้ได้แฟนๆ
เนาะ
เนาะ
รอแฟนๆรอ
ใช่หลายๆคนถ้าเกิดอยากใครอยากติดตามพี่พาล่ะคะติดตามได้ทางไหน
ที่บอก Marketplace ที่ขาย
อืม
หรือ Facebook
เออ
ก็เอา Facebook ก่อนละไงเพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม
Facebook ดีกว่า
ค่ะ
Facebook ที่ไหนครับ
Facebook ก็นภาดา สุขกฤตนะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เว็บไซต์ก็ www.bestsafesale.com
Best of Sale
ค่ะ
bestsafesale
ไอ้มึง
Best
Best Safe Sale
พูดชัดๆมึงพูดชัด
Safe Seal เขาพี่เขาไม่สบาย
ไปพูดไม่ชัด
ๆอ๋อเหรอ
พี่วิน
ลืม
และ bestsafesale
อ่า
ก็เข้าไปติดตามเราไปให้กำลังใจได้นะคะบางคนอาจจะไปติดตามว่าเผื่อจะมีคอนเสิร์ตรอบ2เนอะ
ครับ
อัน
เพราะรอบ
ก็
นี้เดี๋ยวตามพี่
แรกเต็มไป
ติดตามที่
วิน
แล้วพี่วิน
Facebook วินวีรชัยนะฮะ
เออดีกว่า
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆวันอาทิตย์ที่ 28 ที่จะถึงเนี้ยฮะที่บ้านอุ้มไลฟ์มิวสิกครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
พี่ร้องมาดิหรือร้องด้วยหรือเนี่ย
มันซึ้งว่ามันออกมาเองมันออกมาเอง
ตาคน
เออ
นี้นำ
เออใช่คุณนุ้ยนำคุณนุ้ยนำ
ไม่เพราะว่า คือนุ้ยรู้สึกว่าแบบคือเอาจริงๆนุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามผลงาน
เออ
ครับ
พี่พาแล้วนุ้ยเชื่อว่า
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆของพี่พาหลายๆคนก็อยากจะเห็นพี่พากลับมายิ้มเหมือนเดิม
ครับ
ในวันที่พี่พาเคยให้ความสุขผ่านเสียงอันทรงพลังของพี่พา
อืม
อืม
วันนี้แม้ว่าเสียงนั้นมันอาจจะหายไปหรืออาจจะไปพักสักครู่หนึ่ง
ครับ
อืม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 
สักครู่ใหญ่ๆ แต่ก็เชื่อว่าวันหนึ่งจะกลับมาได้และพี่พาก็ยังเป็นพี่พาที่
ครับ ครับ
สร้างเสียงเพลงที่ประทับใจให้กับเราอยู่ตลอดไปค่ะ
ครับ ครับ
ลองไหมลองฟังไหมว่าร้องเป็นยังไง
ครับ
นี่ต้องรอฟัง
ได้เลย
ลองดูไหม
เราฟัง
อ่าท่าน
ค่ะ
เฮ้ยลอง
นี้ท่านนี้
หมดเวลา
เอาเลย
ฟังเลยเหรอ
แล้วเหรอ
เอาเลย
คะ
เฮ้ยหมดแล้ว
หมดเวลาแล้ว
ยังค่ะเชิญค่ะเชิญ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
นิด
เชิญ
หมดไปไม่เราก็ร้องให้
นึงนิดนึง
คุณฟังกันได้นะ
อ่า
ค่ะ
ชั่วดินฟ้า รักเธอ เสมอใจ
พอก่อนโอเค
จะลอง
เอาอันนิดนึงบอกพยายามพยายามเดี๋ยววันนั้นไปร้องให้ฟังเดี๋ยววันนั้นไปร้องให้ฟัง
อ่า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 
โอ้โหพกกระดาษทิชชู่ดีกว่า
อ่า
เพราะน่าจะประทับใจกันมากๆเลย
ค่
โอเค
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่พาและพี่วินด้วย
ะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสอง
ขอบคุณคร
ครับ
ท่านนะค
ขอบคุณนะคะขอบ
ับ
ะ
คุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้ค่
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ะ